สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในฟาร์ม ชนบทอเมริกาค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะถึงฤดูกาลล่าสัตว์ซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม คลิปนี้ทำขึ้นเมื่อวันที่ 25 กันยายน กว่าจะได้ฉายก็ออกไปล่าสัตว์ได้แล้วค่ะ วันนี้เราไปติดตั้งที่ล่าสัตว์อีกตัวหนึ่งค่ะ คุณลุงมีห้างล่าสัตว์ฝรั่งอยู่หลายตัว เราไปคอยทยอยติดตั้งบ้างแล้ว การติดตั้งห้างล่าสัตว์ไว้ล่วงหน้า เป็นเรื่องที่ดี เพราะจะทำให้บรรดาสัตว์ที่ต้องการเดินผ่านมา ไม่ได้กลิ่นแปลกหรือไม่ได้กลิ่นของมนุษย์นั่นเอง วันนี้ที่ล่าสัตว์ตัวนี้เป็นเหมือนบันไดเหล็ก เป็นชิ้นๆที่เราสามารถนำมาต่อกันเพื่อขึ้นไป ยังที่ที่สูงที่สุดที่เราต้องการจะขึ้นไปนั่งเป็นห้าง คุณลุงพกพาเอาตัวที่หนึ่งขึ้นไปด้วย ก่อนที่เราจะติดตัวนี้ คุณลุงได้ใช้เหล็กแกนในการไขเป็นที่วางเท้า เหมือนคลิปที่แล้วเพื่อไต่ขึ้นไปอีกสักนิดสูงพอสมควร แล้วใช้บันไดเหล็ก 4 ชั้น 4 ชิ้น ต่อขึ้นไปทีละชิ้น ทีละชิ้น เวลาล่าสัตว์ป้าอ้อยไม่มีโอกาสได้เข้าไป เพราะที่ล่าสัตว์เราจะทำที่ละ1ตัว และคุณลุงจะเข้าไปในช่วงเย็น ซึ่งอากาศก็จะหนาวเหน็บ และคุณลุงจะใช้เวลาอยู่ที่ห้างล่าสัตว์ เกินกว่า 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ซึ่งมันจะเป็นการเบื่อหน่ายในการนั่งเฝ้าคอยสัตว์ คุณลุงจึงบอกให้ป้าอ้อยอยู่ที่บ้านดีกว่า เวลาอยู่บ้านก็จะคอยฟังสัญญาณ Inbox ว่าคุณลุงได้เห็นอะไรบ้าง ก็จะถ่ายรูปส่งเข้ามาให้ดู บางครั้งก็ตื่นเต้น กลัวว่า ได้แล้ว ได้แล้ว สัตว์ป่า เตรียมตัวรอนะ การทำห้างล่าสัตว์คุณลุงเองจะเป็นคนรอบคอบมาก เป็นคนละเอียดถี่ถ้วน อุปกรณ์ทุกชิ้นต้องได้มาตรฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชือกที่จะใช้แต่ละเส้น คุณลุงจะสั่งซื้อจากสถานที่ที่มีใบรับรองมาตรฐาน เพราะการปีนขึ้นยังต้นไม้สูง ในลักษณะแบบนี้ย่อมเป็นอันตรายอย่างยิ่ง หากเราไม่รอบคอบต่อการใช้อุปกรณ์ หมายถึงว่าเราอาจเสียชีวิตด้วยการตกลงมา หรือทำให้บาดเจ็บสาหัสได้ ตรงข้างๆที่คุณลุงทำห้าง จะเป็นทางร่องลึกลงไป ซึ่งปกติกวางจะใช้เดินผ่าน บรรดากวางมักจะเดินผ่านในป่าแห่งนี้ ไปยังอีกด้านหนึ่งของป่า ป่าเป็นเสมือนบ้านของเขา แต่ไม่ใช่ห้องครัวของพวกเขา วันนี้ในป่าอากาศหนาวเย็นทีเดียวค่ะ และลมบนยอดไม้ก็แรงมากพอสมควร คุณลุงจะต้องใช้ วิจารณาและความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งในการปีนขึ้นไป ติดตั้งอุปกรณ์ในวันนี้ ห้างล่าสัตว์ถูกติดตั้งอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาวันที่1ตุลาคุณลุงก็จะมีความสนุกสนานเพลิดเพลินกับการออกส่องสัตว์ในยามค่ำคืน หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆของเราชาวชนบทในอเมริกาแห่งนี้ ในโอกาสนี้ป้าอ้อยและลุงขอขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างยิ่ง ที่แวะเข้ามารับชมการใช้ชีวิตของเราสองคน รวมทั้งการทำงานของเราด้วย และขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง หวังว่าเราจะได้พบกันในคลิปต่อๆไปอีก สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะ แล้วเตรียมตัวไปล่าสัตว์ด้วยกันค่ะ